สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูอ้อยใจเช่นเคยวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นอะไร ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆแวะไปชมธรรมชาติกันก่อนนะคะเด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะ โอ้ดูซิมีนกมีอะไรบิน สวยจังเลยนะคะ มองมองหาอยู่มองมองหาอยู่ โอ้นั่นงูโอ้นั่นงูจงเดินหนีหนีไปไกลงูหาทางงูไปงูลงรูอะงูลงรู คุณครูเจองูด้วยตัวใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆเอ๊ะวันนี้คุณครูจะพาไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับ พี่งู เดี๋ยวเราไปทำอะไรเด็กๆตามไปดูเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆคุณครูจะพาไปปั้นดินน้ำมันนะคะโดยปั้นเป็นเจ้าตัวนี้ไง เจ้าอะไรคะเด็กๆเจ้างูนั่นเองนะคะทีนี้เราจะใช้อะไรปั้นบ้างสีอะไรปั้นบ้างนี่คือดินน้ำมันนี่นะคะสีแดงสีอะไรคะนี่ สีเหลืองแล้วก็สีดำหรือสีอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆชอบนะคะก่อนอื่นนะคะครูจะมาทำตัวของเจ้างูก่อนนะคะแล้วก็ ใช้คุณครูอ้อยใช้สีเหลืองนะคะ ตัวนั้นสีเหลือง ได้แล้วนะคะ นี่ก็เราก็มาคลึงค่ะคลึงให้ ดินน้ำมันนะคะให้เป็นรูปยาวๆนะคะเด็กๆคลึงน้ำมันคลึงนะคะนี่คลึงอย่างนี้นะคะ หัวฝั่งหัวงูแล้วก็ ไม่ต้องแหลมมากแล้วก็มาเน้นที่หางให้มัน แหลมๆยาวๆนะคะหางเล็กๆเพราะว่าหางงูมันจะเล็กนะคะ นี่ได้ยาวๆแล้วนะคะเด็กๆเห็นยังคะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว กิ่งไหนกันมันยังไม่ แน่นดี โอเค ทีนี้เราก็ มาทำลายจุดนะคะคุณครูจะใช้สีแดง สีแดงเลสสีแดงนะคะทีนี้มาเราก็มาทำลายจุด ประมาณนิดเดียวก็พอนะคะเด็กๆคลึงคลึงคลึงนี่แล้วก็บีบแบนๆอย่างนี้นะคะ นี่แบนๆอย่างนี้ วางไว้ก่อนเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหม ทีนี้ เราทำหลายๆอันนะคะลายของเจ้างู นี่ลายอย่างนี้ เหมือนงูอะไรเลยเด็กๆรู้จักไหม อันเล็กอันใหญ่นะคะไม่ต้องเท่ากันก็ได้นี่แล้วก็บี้แบนๆนะคะ หลายๆอันเลยคลึงกลมๆอย่างนี้นะคะ กลมๆเด็กๆมือเล็กๆก็ทำไม่ได้ก็นี่หมุนเอาอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เราก็มาบีบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆอย่างเล็กนะนี่เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูอย่างนี้สองมือก็ได้เดี๋ยวสองมือทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาทำเป็นแบนอย่างนี้ อันเล็กอันใหญ่ไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ ลวดลายของงู บางทีมันก็ไม่มีขนาด เท่ากันนะคะอันนี้ได้เยอะย่างได้พอแล้ว ทำลายลวดลายแล้วแล้วทีนี้เราก็จะมาทำตาของเจ้างูนะคะคุณครูอ้อยจะใช้สีดำนะคะทำตาของเจ้างูแบกสีดำค่ะทำตา ปกติตา กี่ข้างคะเด็กๆสองข้างเราก็ใช้ตาสองข้างคือเหมือนเมื่อกี้นะคะแต่เรา ทำ ไปสองอันนะคะสองลูกตา หมุนอย่างนี้นะคะเด็กๆหมุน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 แล้วก็เราก็มาบีบให้เป็นแบนๆนะคะแบนๆอย่างนี้เห็นไหมคะเป็นแบนเล็กๆนี่ก็ได้สองตาแล้วแล้วก็ลวดลายลวดลายรู้สึกจะพอยัง ทำเพิ่มได้นะคะใครอยากเอาลายเยอะๆก็ทำให้เยอะๆ ใครอยากติดลายเยอะๆก็ทำเยอะได้นะคะ อันเล็กอันใหญ่นะคะ ได้แล้วทีนี้ เราก็มาเริ่มทำกันเลยอันนี้ตัวงูใช่ไหมคะ แล้วเราก็มา ปิดตางู ตางูสองข้างนี่ แล้วก่อนอื่นถ้างูตรงๆมันจะสวยไหมคะลูกมันไม่สวยเราก็ งอด้วยนิดนึงก็ได้ ให้งูขดนิดนึง ขดไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเด็กชอบอยากขดไปฝั่งไหนก็ได้ ให้งูมันเลื้อยไปฝั่งไหนก็ได้นะคะนี่อย่างนี้ก็ได้ กำลังจะเลื้อยมาหาตัวนี้ละ ทีนี้ ได้ละแล้วก็มาแปะลวดลายลงไปนะคะ เห็นยังคะเด็กๆช่วงนี้รู้สึกว่า ดินน้ำมันมันจะ นี่ แล้วก็มาปิดลวดลายนะคะ อันหนึ่งอาจารย์ นี่ลวดลายสวยงามจ้า แล้วแต่เด็กๆจะชอบนะคะสี่ อันไหนอีกล่ะอย่างนี้นะคะติดไปเลย ตามจินตนาการเด็กๆนะคะ นี่ แต่ว่างูเป็นไงคะเป็นสัตว์ที่ ดุร้ายไหมคะ นะคะเด็กๆเข้าใกล้ไม่ได้อันตรายนะคะนี่อย่างงูอย่างตัวนี้งูเหลือมตัวใหญ่ ชอบ รัด นะคะนี่มันไม่มีพิษก็จริงแต่มันรัด นี่เคยรัดตัวคนได้ใช้ลำตัวรัด คน ได้นะคะแล้วมันก็กลืนทั้งคน กิน สัตว์กินคนเป็นอาหารนะคะนี่ เด็กๆเข้าใกล้ไม่ได้นะคะไปเล่นเวลาไปเล่น นะคะไปเล่นที่รกๆไม่ได้นะคะอันตราย นะคะเข้าใกล้งูไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นสัตว์ที่อันตรายสัตว์มีพิษนะคะบางตัวไม่มีพิษก็ บางครั้งมันก็รัดเราได้แล้วก็สามารถ กลืนเราลงท้อง กินเป็นอาหารของ เจ้างูได้นะคะทางที่ดีเด็กๆอย่าไปเล่นที่ป่ารกๆนะคะเพราะว่ามันชอบมีงูอาศัยอยู่ นะคะได้เสร็จแล้วคุณครูเสร็จแล้ว เด็กๆไปฝึกทำตามอย่างคุณครูอ้อยได้นะคะเห็นไหมคะนี่แล้วก็อย่าลืมพอทำเสร็จแล้วก็ถ่ายผลงานมาส่งอวดคุณครูอ้อยด้วยเด็กๆชอบงูสีอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆชอบนะคะทำสีอะไรก็ได้ตามจินตนาการของตนเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ